สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกา Casio G-Shock ซีรีส์ใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซีรีส์นี้เลยเจ้า Black Series with CORDURA Eco Band นั่นเองนะครับ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ จัดเป็นซีรีส์ที่มีความน่าสนใจมาก ความน่าสนใจของซีรีส์นี้อยู่ที่การออกแบบนั่นเองนะครับ ซีรีส์นี้มีคอนเซปต์ว่าเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่มีหน้าจอที่ชัดเจนทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายทุกๆสภาวะทุกๆเวลานั่นเอง ดังนั้นซีรีส์นี้จึงเลือกเอา Positive แอล ซี ดี มาใช้นั่นเองนะครับ เห็นไหมพอเป็นหน้าจอแบบ Positive แอล ซี ดี พื้นหลังสีขาวตัวเลขสีดำเนี่ยมันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับ และรุ่นนี้นะครับยังเป็นนาฬิกาแบบ Military Watch หรือนาฬิกาในสไตล์ทหาร เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะใช้สีสันที่เป็นสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังตัวของ marker หรือดัชนีบอกเวลา รวมถึงสายครับ สายรุ่นนี้จะเป็นสายแบบ Cordura Eco Band ซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีสายสีดำนั่นเองนะครับ สายรุ่นนี้ก็มีลักษณะพิเศษนะครับ เพราะว่าสายรุ่นนี้ทำมาจากโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลสายตัวนี้นะครับ เวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกนุ่ม แล้วก็มีความทนทานแข็งแรง ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ลดกลิ่นอับชื้นบนข้อมือนั่นเองนะครับ บนสายนั่นเอง เพราะว่ามันทำความสะอาดได้ง่าย พูดถึงสายแบบโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับนาฬิกา G-Shock เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลง packaging ใหม่ทั้งหมดแล้ว เพราะว่า packaging ของเขาจะเป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลย เอามาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ ตอนนี้ packaging ของนาฬิกา G-Shock จะเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่า อ๋อ นี่คือ packaging แบบใหม่ของนาฬิกา G-Shock นะ อ๋อ ต้องเล่าให้ฟังด้วยว่านาฬิกาที่ผมเอามารีวิวในในวันนี้นะครับ จะเป็นนาฬิกาที่ผมหิ้วเข้ามาหรือเป็นนาฬิกาของนอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ซี เอ็ม จี ยังไม่มีให้สั่งก็เลยสั่งมารีวิวโดยเฉพาะนะครับ กล่องด้านนอกจะเป็นกล่องแบบนี้ จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ มีพื้นหลังนะครับที่เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับพื้นปูนแบบนี้นะครับ ด้านบนจะเขียนเลยว่า G-Shock นะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องกระดาษบางๆแบบนี้นะครับ กล่องก็มีข้อด้อยเช่นกัน เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าข้อด้อยมันอยู่ที่ตรงไหน ต่อมานะครับ กล่องด้านในมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีในส่วนของคู่มือ นี่คือคู่มือของนาฬิกา มีคู่มือนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ด warranty สมุด warranty อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ และด้านในครับ เมื่อเราดูกล่องด้านใน กล่องด้านในตอนนี้นะครับ เขาได้เอ่อเลิกใช้ในส่วนของกล่องที่เป็นแบบ stainless steel แล้วนะ แต่จะใช้กล่องที่เป็นการอัด เป็นกระดาษอัดแบบนี้มาแทนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นการลดภาระทางสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่คือกล่องของเขา และเมื่อเราได้นาฬิกามานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะได้มาคือถุงที่ใส่นาฬิกามันจะเป็นถุงแบบนี้ครับ มันจะเป็นถุงผ้าป่านแบบนี้เลยนะครับ เมื่อมาถึงถุงผ้าป่านเนี่ยจะบอกข้อด้อย ข้อด้อยคือพอเป็นถุงผ้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูที่นาฬิกาเวลาที่ได้มานะ มันจะมีในส่วนของเศษถุงผ้าติดอยู่ตามซอกของนาฬิกานี่เป็นแบบข้อด้อยของถุงผ้าป่านแบบนี้เลยนะครับ และข้อด้อยข้อที่สองคือเจ้ากล่องแบบนี้แหละนะครับ เนื่องจากกล่องมาเป็นกระดาษทั้งหมดดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆซื้อนาฬิกา ให้ทำใจไปเลยครับว่ากล่องจะมีโอกาสยับแน่นอนอย่างที่ผมได้มาเห็นไหมกล่องมันยับเลยอะนะครับ แต่ยับไม่ได้มากเพราะว่าร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ็คดี สรุปนะครับ ข้อด้อยของกล่องแบบนี้คือกล่องเนี่ยมันจะยับง่ายแล้วก็ถุงผ้าเนี่ยมันจะมีเศษผ้าที่ติดตามซอกของนาฬิกาอยู่นี่คือข้อด้อยสองข้อแต่ข้อดีคือมันเป็นการลดภาวะภาระทางสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับคราวนี้มาดูที่นาฬิกากันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆอ่ะเรือนแรกที่อยากให้ดูอ้อบอกก่อนนะรุ่นนี้มันมาด้วยกันทั้งหมดสามโมเดลโมเดลแรกคือโมเดล GA เจ็ดร้อย โมเดลที่สองคือโมเดล ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย โมเดลที่สามนะครับคือโมเดลที่ชื่อว่า จี เอ บี สองพันหนึ่ง ซึ่งผมจะรีวิวทั้งสามโมเดลเลยนะครับแต่จะทำคลิปแบบแต่ละเรือนแต่ละเรือนไปเลยเพื่อไม่จะได้ดูความสวยงามกันแบบใกล้ๆแล้วก็ดูกันแบบไม่เสียเวลานะครับคราวนี้มาดูที่รหัสรุ่นกันนาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือนาฬิกา Casio G-Shock GA เจ็ดร้อย บี ซี อี หนึ่ง เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าห้าสองสอง รุ่นนี้นะครับได้เลือกเอาโมเดล GA เจ็ดร้อย เป็นโมเดลพื้นฐาน บี ซี อี ย่อมาจากคำว่า Black Series with CORDURA Eco Band นั่นเองนะครับคิดหนึ่งคือสีดำอย่างที่บอกให้ฟังครับว่ารุ่นนี้จะใช้สีดำนะครับในสไตล์ Military ทั้งหมดเลย และจุดเด่นของโมเดล GA เจ็ดร้อย นะครับจุดเด่นแรกคือโมเดล GA เจ็ดร้อย เนี่ยจะเป็นโมเดลที่ถูกออกแบบมาให้ดูเวลาได้ง่ายนั่นเองสังเกตได้จากรุ่นนี้จะเป็นการดูเวลาสองระบบทั้งระบบเข็มและระบบดิจิตอลระบบระบบดิจิตอลด้านล่างส่วนนี้นะครับจะเป็นระบบดิจิตอลที่มีขนาดหน้าจอที่ขนาดใหญ่มากและรุ่นนี้นะครับได้เลือกเอา Positive แอล ซี ดี ซึ่งเป็นหน้าจอที่พื้นหลังสีขาวตัวเลขสีดำเนี่ยทำให้ยิ่งดูเวลาได้ง่ายเข้าไปอีกนะครับนี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งการดูเวลาได้ง่ายจุดเด่นข้อที่สองครับโมเดล GA เจ็ดร้อย เนี่ยจะถูกออกแบบให้มีความรู้สึกที่ดูทรงพลังแล้วก็มีความทนทานแข็งแกร่งเห็นไหม นี่ครับสังเกตขอบด้านข้างของตัวเรือนนาฬิกาครับขอบเนี่ยจะเป็นขอบที่มีความใหญ่โตมากๆขอบส่วนนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการปกป้องกระจกของนาฬิกานั่นเองกระจกรุ่นนี้นะครับจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็งขอบตัวเรือนด้านข้างส่วนนี้จะทำมาจากเรซินทั้งหมดตัวของขอบที่มีขนาดที่ใหญ่โตเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปกป้องกระจกส่วนนี้นะครับนี่คือจุดเด่นข้อที่สองคือการออกแบบที่ดูทรงพลังแล้วก็แข็งแรงเมื่อพูดถึงความแข็งแรงครับจะเข้าสู่จุดเด่นข้อที่สามของโมเดล GA เจ็ดร้อย คือคำว่าสามทนนั่นเองนะครับรุ่นนี้สามารถทนทานได้สามแบบคืออย่างแรกความทนทานแรกนะครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะทนทานในเรื่องของแรงกระแทกได้อย่างที่สองครับรุ่นนี้สามารถทนทานในเรื่องของแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้และอย่างที่สามครับนาฬิการุ่น GA เจ็ดร้อย สามารถทนทานต่อน้ำได้สามารถกันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรด้วยกันนี่คือสามทนนั่นเองนะครับนี่คือข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับนาฬิการุ่นนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึงห้าปีเลยทีเดียวเพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับระบบไฟเนี่ยจะกดด้านล่างส่วนนี้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับไฟสามารถสว่างได้นาน หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึงสามวินาทีพอไฟทำออกมาไม่สามเอ่อไม่มีการใช้ระบบ auto light เนี่ยการใช้งานระบบแบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงห้าปีนี่คือจุดเด่นข้อที่สี่ของเขานะครับและจุดเด่นข้อที่ห้าครับโมเดล GA เจ็ดร้อย ถ้าเรากดปุ่มจะมีฟังก์ชันพิเศษสองอย่างคือถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้หนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่การจับเวลาทันทีเห็นไหม นี่คือจุดเด่นนะครับของเขาในเรื่องของฟังก์ชัน กดปุ่มเอ่อเริ่มปุ่มไหนเลิกปุ่มนั้นนะครับ หยุดปุ่มนั้น นี่ครับ นี่คือการหยุดนะครับ และกดปุ่มขวาบนเพื่อรีเซ็ตอ่ะเห็นไหมมันจะเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ และก็ฟังก์ชันพิเศษครับ กดปุ่มไฟ กดปุ่มซ้ายล่าง กดปุ่มไฟนะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง มันจะเข้าสู่การเลื่อนเข็มทันที นี่คือจุดเด่นในเรื่องของฟังก์ชันนาฬิการุ่น GA เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ เพื่อนๆได้รู้จักกับ GA เจ็ดร้อย ไปแล้วนะ คราวนี้มาดูความสวยงามของความความเป็นแบบ Black Series กันบ้างดีกว่า ขออนุญาตซูมแบบให้ดูแบบใกล้ๆครับ ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะ สังเกตพอเป็น Black Series เนี่ย ตัวของ marker เองนะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็มีสีขาวในส่วนของการบอกในตัวเลขของนาทีอยู่เห็นไหม มันทำให้เรายิ่งดูเวลาได้ง่าย ในส่วนของเข็มด้านในส่วนนี้นะครับจะถูกออกแบบให้ดูแบบเป็นมิตินะครับ คล้ายกับโลหะ นี่คือคอนเซปต์การออกแบบของ GA เจ็ดร้อย เลย ตัวเข็มด้านในสังเกตมันจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ และด้านบนส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นการนับเวลาดิจิตอล ก็จะเป็นลูกเล่นของโมเดล GA เจ็ดร้อย เช่นกัน แล้วเพื่อนๆดูที่สาย พอสายเป็นแบบ Cordura เนี่ย มันก็จะเข้ากับในส่วนของตัวเรือนสีดำมากๆ เพื่อนๆดูสิเห็นไหม ตัวเรือนที่เป็นสีดำมันจะเข้ากับสาย Cordura ที่เป็นสีดำแบบนี้ นี่คือที่กัดสายของเขานะครับ ก็เป็นการออกแบบที่ดูเท่ดี แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆ การเดินทางทุกๆ สภาวะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อผ้าลำลอง หรือว่าการใส่เสื้อผ้าที่เป็นดูแบบไป outdoor นะครับ ไปตั้งแคมป์ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ จากปลายสายส่วนนี้นะครับ จนถึงปลายสายส่วนนี้นะครับ รูสุดท้ายส่วนนี้นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นนาฬิการุ่นนี้นะครับ คนที่ขนาดข้อมือไม่เกิน ยี่สิบสาม เซน สามารถใส่ได้แน่นอน และเพื่อนๆดูที่สาย Cordura สายตัวนี้นะครับจะมีความทนทานแข็งแรงเลยนะครับ นี่ แล้วก็สามารถที่จะต้านทานกลิ่นอับชื้นได้ และนี่คือฝาหลัง นาฬิการุ่นนี้นะครับ ฝาหลังเขาเนี่ยจะเป็น stainless steel ทั้งหมด ฝาหลังเขานะครับจะเป็นการบอกว่ารุ่นนี้มีระบบ shock resist คือสามารถที่จะทนทานต่อแรงกระแทกได้ และจุดเด่นสำคัญครับอยู่ที่ตรงนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาที่ผลิตในเอ่อเครื่องเนี่ยผลิตในประเทศญี่ปุ่น เป็น Japan Move ส่วนตรงนี้นะครับจะเขียนเลยว่า Case in Thailand คือประกอบในประเทศไทยนั่นเองเพื่อนๆสามารถมั่นใจในคุณภาพได้นั่นเองนะครับ และมาดูปุ่มด้านข้างส่วนนี้นะครับ นาฬิการุ่น GA เจ็ดร้อย สังเกตไหมมันจะมีความลึกของกรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปุ่มจะถูกออกแบบให้กดได้ง่ายนั่นเองนะครับ ปุ่มก็จะมี texture ที่เป็นลวดลายแบบนี้เข้ามานะครับ ความลึกของกรอบนาฬิการุ่นนี้จะมีความลึกของกรอบอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตรเลยทีเดียว ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงความหนาขอพูดถึงขนาดหน้าปัดเลยแล้วกัน รุ่นนี้นะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามจุดสี่ มิลนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว เหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่นะครับ ผมขออนุญาตใส่ให้ดูใส่ให้ดูแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวของผมเองมีขนาดข้อมืออยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับขนาดข้อมือเป๊ะๆเลยนะ ผมชอบใส่นาฬิกา G-Shock ขนาดใหญ่แบบนี้ มันเท่ดีแล้วมันก็ดูแบบดูทนทานดูทรงพลัง ดูเหมือนกับเราใส่นาฬิกา G-Shock จริงๆ ให้อารมณ์แบบนั้นนะครับ เอาล่ะต่อมาครับมาดูที่น้ำหนักกันบ้าง นาฬิการุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก กรัมเท่านั้นถือว่าเป็นนาฬิกาที่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของราคากันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆ ขออนุญาตซูมเอาแล้วนะ โอเค นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกในเดือนมกราดังนั้น ราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท rate ราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าซื้อสินค้ารีวิวร้านผมนะ จะได้ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย แน่นอน แต่จะมีมีขายเพียงแค่หนึ่งเรือนเท่านั้น เพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อเข้ามาซื้อได้หรือช่วยช่วยกันอุดหนุนได้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะเปิดไฟรุ่นนี้ให้ทุกคนได้ดูว่าเวลาที่เราปิดไฟแล้วเนี่ยรุ่นนี้เวลาส่องสว่างในตอนคืนเนี่ยเป็นอย่างไรขอกดให้ดูเลยนะครับ ถ้ากดไฟมันจะเป็นแบบนี้ และอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้ไม่มีระบบ auto light นะครับ แล้วไฟเป็นไฟแบบ แอล อี ดี light ซึ่งสามารถส่องสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาทีนะครับ นี่เลย โอเค วันนี้นะครับอ้อเดี๋ยวบอกนิดนึง จากประสบการณ์ของผมนะครับ สุดท้ายแล้ว จากการจากประสบการณ์ของผมนะครับ จากการที่ได้ขายโมเดล GA หนึ่งร้อย มา แล้วก็ขายแบบสายแบบ Cordura มา จากประสบการณ์คือโมเดลเนี้ยหนึ่งร้อย ตัวจะพบ สอง ตัวที่เป็นเป็นลักษณะที่เป็นฝ้านะครับ คือใช้งานไปสักพักเนี่ยจะเกิดฝ้าเกิดขึ้น ตรงนี้เกิดจากในส่วนของตัวของยางหรือ O-ring ด้านหลังที่มีการเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เจอไม่มากนะครับ นี่คือจากประสบการณ์ และในส่วนของสาย Cordura แบบนี้เมื่อขาดเมื่อเราใช้แล้วขาดนะ สาย Cordura แบบนี้นะครับ หาซื้อค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียว แต่รุ่นนี้ถ้าสมมุติว่าสายขาด ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสายเรซินเลย มันสามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ หรือไม่แน่นะในอนาคตสาย Cordura เนี่ยอาจจะมีการวางขายก็เป็นได้นะครับ นี่คือจากประสบการณ์ที่ผมอยากจะให้ข้อมูลทุกคนเอาไว้นะครับ โอเค วันนี้นะครับขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้กัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ และเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอานาฬิการุ่นเอ่อ Black Series เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ